สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ ฮะ ไปใส่ ฮะ โอ้ย อืออือ เมาเอ้ยเมา เมาเอ้ยเมาจะไปใส่เมา อืม คือสิฟ้าวแท้ครับ คือสิฟ้าวแห้งแท้ครับผม นั่น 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 จะฟ้าวหลายลูกพี่ อือ คือฟ้าวคักแท้คือฟ้าวคักแท้ พ่อใหญ่พริกเพิ่นปอกอ้อย หลานชายเพิ่นหลานชายเพิ่นก็ฟ้าวฟ้าวพุ่น ฟ้าวฟ้าวพุ่นนะฟ้าวบักอย่างแห้งเลย ปึ๊บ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 พุ่น จักสิแล่นไปไส แล่นไปไสแล่นไปกรุงเทพบ่ หืม เออ เอาครับก่อนตี ถ้าอยากก็ครับก่อน บอกบ่ได้ ข้าปาก เต็มปากอยู่ ให้เทละอันก็บ่เอาบ่ยอมต้องพูดอะ เทละสามพุ่นน่ะ โอ้ยบ่ยอมบ่ยอมเพิ่นว่าบ่ยอมเด้อครับ จักสิย่างไปไสจักสิฟ้าวไปไสเนาะ โอ้ ฟ้าวไปไส ลมบ่อยๆปานนี้ดูทางเพิ่นสิ ฟ้าวติเนาะฟ้าวไป มีลมอีกแล้วมื้อนี้ มีลม มื้อ นั่นน่ะ2 วันก่อน ลมหมดมื้อหมดเว็น หนาวพร้อมอันนี้ เริ่มแล้วครับเริ่มลมแล้ว จักสิฟ้าวไปสายแม่งอยู่ซื่อๆบ่เป็นเนาะโอ้ย คักอีหลีคักอีหลี เบ้ยบ่ยอม <laughs> หักให้แต่ละซ้ำนี่นะบ่เอา เอาต้องเอาสองเอาสามสองก็ยังสิบ่พอใจอยู่ สองก็บ่พอเด้ค่ะคุณแม่ ต้องให้ได้สามเพิ่นว่า ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ คนปอกก็ฟ้าวปอกแน่ผมหิว นั่นละเออนั่น อย่าเฮ็ดสั่นหลายมันบ่พอเพิ่นว่า อย่าสั่นหลาย เริ่มแล้ว <laughs> ลงสีเริ่มสิสีก็สิสีเป็นสีแข็งๆแน่แล้ว เออ ลงสีก็มีลงสีเดียว สีข้าวเหนียวก็เทิงสีข้าวเจ้า แม่นบ่ สีข้าวเพิ่นก็สีฟ้าวฟ้าว สิหอบไปไสอ้อยนั่นใส่ปากค่ะแม่ แช่ยับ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  บอกเร็วๆแน่ผมหมดอีกแล้ว ผมฟ้าวครับผมฟ้าว ฟ้าวไปใส่ครับลูกพี่ ฟ้าวกิน หิวแห้ง ตาบ่อยู่เด้เนาะ ตาบ่อยู่ก็เลยฟ้าวหิวแห้งก็เลยฟ้าว <laughs> นั่น ใจเย็นๆลูกพี่ ใจเย็นใจเย็น อิ่มแล้วก็นอนเว้นเด้อ อืม อืมพุ่นพุ่น ตั้งแต่ตาบ่อยู่นี่สมยางนี่ ฮอดละโคราช ไปย่างไป แปงแปงครับแปงแปง หิวแห้งครับหิวแห้ง ฟ้าวไปใส่ ฮะ เจ้าสีฟ้าวไปใส่ ใจเย็นเย็น อืม พุ่นละพุ่นละ จักน้อยแน่เออตาได้อีหยังน้อได้บักพร้าวมาจากไสพ่อใหญ่พริก โอ้บักพร้าวไม่เลี้ยวมา โอ้เพิ่นก็เลยสิเป็น พาให้หลานชายเพิ่นกินเนาะแม่เลี้ยวมาขอบคุณหลายๆเด้อแม่ ขอบคุณแม่ลีนะครับผมพุ่นพ่อใหญ่พริกต้องซิมก่อนแล้ว เอาเทใส่ อันกะละมังอันให้ดูดเอาเทละหน่วยเลยจ้าตาเออนั่น น้ำเออนั่น เอาใจเย็นๆแน่ ผมหิวครับผมหิว หิวแห้งครับ พุ่นอะพุ่นอะ <laughs> สิสาวหาเองเลย โอ้ยเนาะ อย่าคักไหลเด้อ แต่กินไปเรื่อยๆก็ได้ดอกลูกพี่ หินหินพ่อใหญ่พริกว่าหิน อืมอืม เอา โอ้ยให้ผมกินน้ำก่อนก็ได้เอออีกหน่วยหนึงก่อนลูกอีกหน่วยหนึงก่อนหน่วยเดียวมันน้อย เดี๋ยวเทอีกหน่วยหนึงก่อนยังจะดูดเอาปืดเอาเลยนะน้ำเด้อบัดนี้เดี๋ยวกะจังสิแกะเอาเนื้อให้กินอีก ผมหิวแห้งครับผมทนบ่ไหวแล้วครับ ทนบ่ไหวแล้วครับผม <laughs> เพิ่นอะ <laughs> อดบ่ล้นทนบ่ได้แล้วครับผมหิวแห้งอีพ่อ เอาบัดนี้เอาสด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  เออนั่นล่ะโอ้แซ่บบ่ มันสิคือกว่าเก่าติ ฮะ โอ้ย ปุ่น <laughs> เอาหมวกทิ่มแล้ว หินกัดหูเพิ่นว่า หินครับหินครับ กัดผม เอิ้นใจเย็นๆลูกพี่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นๆเดี๋ยวได้กิน คนน่ะ <laughs> หยาดดอกขาว <laughs> หิวแห้ง <laughs>
เข้าจะได้จะน้ำหน่อย
เอาดูดลูกดูดเออโอ้ยกินดีๆนะเป็นหยังมันเหียปากเอออุ้ย <laughs> ไหมเอ๋ย
โอ้โหเนาะไหม
บัดนี้แกะเนื้อให้บัดนี้เออนั่นใจเย็นๆ
เอ้า
<laughs> หยาดน้ำมือพร้อม เพิ่นเพิ่น เพิ่น <laughs> กินแน่กินแน่ตากินแน่สิวะ กินแน่ครับให้ผมกินน้ำแน่ อยู่หม่องใด
โอ้ยเลยว่าไปหาเบิ้ง เย้
จักว่าอยู่หม่องใดเนาะ หาบ่เห็น โอ้ยเนาะผมก็จะแม่นใจฮ้อนใจฮ้อนแล้วผม <laughs> ใจฮ้อนหลาย <laughs> ใจเย็นใจเย็นครับ เออ เออ
โอ้
ปอกบักพร้าว <laughs> หิวแห้งครับหิวแห้ง
หิวแห้งเนาะ ยัง
เนาะโอ้ยเนาะอีพอ <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ยโอ้ยเนาะเออเออกินไปเออนั่น เออ อี ใจเย็นก่อนยำให้มันหยะแหลกๆแน่จังกลืนแน่หำ โอ้ยเนาะพุ่น
บักคำน้อย
พุ่นอะ <laughs> ไปก่อน ไปแล้วละ <laughs> ไปแล้วละเพิ่นว่า พุ่น ระวังดินเด้อ โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆพุ่นเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เดี๋ยวมีดมันอยู่ตีน
เดี๋ยว เนาะ เดี๋ยวให้แกะก่อน
ตี
<laughs> โอ้ยเนาะ
อุ้ย
<laughs> อี ใจเย็นๆใจเย็นลูกพี่ใจเย็น ก็สิไปคั่วเพิ่นจังได้ลูกหลาให้ แสบเอ้ยแสบใจเย็นก่อนโอ้ยเนาะ <coughs> ใจเย็นใจเย็น อุ่นเศร้าอยู่ไวไวคุณ <laughs> ถอยบัดนี้ถอยโอ้ย เออ วัยรุ่นเนาะใจร้อนวัยรุ่นใจร้อน เฮ็ดบ่ทันเนาะไปอีกแล้วเดี๋ยวก็มาเศร้าอีก ของแสบอีสานเนาะคุณแม่เอ้ยลูกชายเจ้าแสบแห้ง คุณ <laughs> ระวังมีดเด้อย่านบ่มีดกับมือนั่น เอาเศร้าอีกแล้ว เศร้าอีกแล้วไปแล้ว พูดด้วยก็ไม่พูดด้วย ขอบคุณครับคุณแม่ครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผม
ขอบคุณคุณแม่นี้วัน
ขอบคุณครับขอบคุณ
สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงด้วยครับเด้ออย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยครับมี
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
พลังวังชาครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ